เป็นไง อยู่กับไอ้แจ็คสองคนเมื่อคืนฟินไหมมึง ชอบเลยสิ กูรู้ว่ามึงชอบ ที่มีแฟนคลับตามคลั่งไคล้ถึงที่อ่ะ กูรู้ ว่ามึงชอบ ทำไม แค้นกูเหรอ มึงอ่ะมันน่าสมเพช รู้ไหม กูโคตรชอบเลย เวลาที่กูเห็นมึงนั่งฟิน และไอ้พวกหื่นๆมันนั่งชมรูปมึงอ่ะ มันน่าสมเพชมึงรู้ไหม
กูไม่ได้ให้ใครมาชมกู กูทำผิดเพราะโง่อย่างมึงอิจฉากูต่างหากไง อีเหี้ย
เออ กูมันโง่ กูโคตรอิจฉามึงเลยว่ะแคร์ โคตรอิจฉามึงเลย ตรงไหนรู้ไหม ก็ตรงที่กัดอ่ะ มันเอารูปมึงอ่ะมาชักว่าวไง กูอ่ะ โคตรอิจฉาเลย โคตรอิจฉามึงเลยว่ะแคร์
อย่างน้อยกูก็ไม่ยอมเป็นเมียมันเหมือนมึงแล้วกัน ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะมันเล่าให้กูฟังหมดละ ว่าที่แท้มึงก็อิจฉากูไปวัน
ไอ้กัดมันบอกอะไรมึง ฮะ ฮะ ไอ้กัดมันเล่าอะไรมึงฟัง กูถามว่าไอ้กัดมันเล่าอะไรมึงฟังกูถามว่าไอ้กัดมันเล่าอะไรมึงฟังฮะ
มันเล่าว่า
ฮะ
บอกกูว่า มึงอยากเป็นเหมือนกูแต่เสือกไม่มีปัญญา ได้แค่อิจฉากูไปวันๆ
เออ กูอิจฉามึง กูโคตรอิจฉามึงเลย โคตรอิจฉามึงเลย อีเน็ตไอดอล มึงรู้ไหม มึงอ่ะ มันน่าขยะแขยง ไร้สาระ มึงรู้ไหม ว่ามึงอ่ะ มันไร้สาระ แล้วมึงรู้ไหมมึงอ่ะ มันน่าสมเพช มึงเนี่ยนะ ทำให้กู นึกถึงอีก้อย มึงรู้ไหม มึงทำให้กูรู้สึกอยากจะอ้วก กูอยากจะอ้วก รู้ไหมว่ากูอยากจะอ้วก กูอยากจะอ้วกได้ยินไหมกูอยากจะอ้วกไอ้เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัส อินรก